มั่นใจว่าคนเราจะอยู่ร่วมกันได้ค่ะ มันต้องมีความรัก มีความจริงใจ มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน หากเราทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผลที่เราได้รับตอบสนองก็จะมีแต่คนรักเมตตาปรารถนาดีกับเรา มีแต่กัลยาณมิตรนะคะ ที่บอกเลยว่ากฎแห่งการกระทำยุติธรรมเสมอนะคะ หนูทำอะไรหนูต้องได้รับผลแบบนั้น
อยู่ตรงชักโครกนะ แล้วก็อะไรสักอย่างแล้วบอกว่านี่คือเธอนะ แล้วก็กดลง
นี่คือเธอ
แล้วก็กด
กรณีอย่างนี้ควรจะยังไงดีคะจัดการทางโลกยังไงดีคะเพราะทางธรรมไม่น่าจะเป็นผลนะคะพี่ขา
คือพี่ว่าเราต้องใช้ทางธรรมนำก่อน อย่างน้อยแหม่มเขาจะเห็นระบบกรรมทำงานเห็นไหมสุดท้ายเขาว่าคนอื่นเขามีความสุขกับการที่เห็นคนอื่นแตกแยกสุดท้ายเขามีความสุขไหมอะตัวเขาแน่ๆไม่มีความสุขทุกวันนี้คนที่อยู่รอบข้างพอมารู้ก็ไม่มีใครคบเขาจริงไหมคือระบบกรรมมันใช้เวลานะหนิงค่ะเป๊กกี้ค่ะมันไม่ได้แบบทำปุ๊บมันเห็นทันทีมันไม่ใช่ แต่เมื่อเขาเปิดช่องให้อกุศลส่งผลคือทำไม่ดีมากๆไปยุยงตะแคงก็คือการทำบาปด้วยวาจาเนี่ยมันหนักนะคะอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ
การที่ทำให้คนแตกแยกการเพ้อเจ้อพูดโกหกอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นกรรมทางวาจาที่เป็นกรรมหนัก เพราะว่ามันทำให้คนขาดความรักความสามัคคีกันและสิ่งนี้มันจะมีผลกระทบมาค่อนข้างเร็วแล้วก็รุนแรง แต่มันใช้เวลา พี่บอกเลยว่าคนคนนี้ปัจจุบันเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ ชีวิตครอบครัวเขาก็ไม่สมบูรณ์
เขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะ
แบบพี่กินนางฟ้า